นะคะ เมื่อวานนี้หลายคนก็คงติดตามรายการคุยกับเศรษฐานะคะมีหลากหลายประเด็นมากๆเลยนะคะ
ครับ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็มีการเน้นย้ำค่ะ ในเรื่องของรัฐบาลจะมีการน้อมนำนะคะ โครงการพระราชดำริค่ะ เพื่อมาแก้ไขนะคะปัญหาและก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกมิติค่ะ เมื่อวานนี้นะคะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการพูดคุยในรายการคุยกับเศรษฐาออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย โดยเนื้อหาของรายการนายกรัฐมนตรีได้พูดถึงการดำเนินโครงการหลักสิบโครงการของรัฐบาลในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นความตั้งใจของรัฐบาลในการเร่งแก้ไขปัญหาและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนโดยการเข้าไปแก้ที่ต้นตอหรือฐานรากโดยเฉพาะการแก้ปัญหาในสามกลุ่มใหญ่คือป่าน้ำและคนที่ถือเป็นหัวใจและร่างกายของประเทศโดยนายกรัฐมนตรีได้กล่าวว่าเหนือสิ่งอื่นใดคือความลึกในการทำงานถ้าหากเป็นเอกชนหรือเป็นประชาชนธรรมดาคนหนึ่งที่ติดตามข่าวอย่างเช่นในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาจะได้ทราบว่าโครงการอะไรบ้างแต่พอลงพื้นที่จริงในฐานะนายกรัฐมนตรีซึ่งหน่วยงานที่รับผิดชอบในโครงการพระราชดำริต่างๆได้มีการนำเสนอในเชิงลึกทำให้ทราบถึงความยากลำบากที่จำเป็นต้องใส่ใจและใส่เงินลงไปรวมถึงผลกระทบที่มีต่อพี่น้องประชาชนในเชิงบวกหรือเชิงลบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปากท้องการเปลี่ยนแปลงอาชีพหรือการเปลี่ยนเรื่องที่ไม่ถูกกฎหมายให้เป็นเรื่องที่ถูกกฎหมาย
นายกรัฐมนตรียังกล่าวต่อว่าในหลวงรัชกาลที่ เก้า พระองค์ทรงเสด็จลงพื้นที่เยอะมาก เช่นเดียวกันกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ ทรงมีความห่วงพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีความลำบากอยู่ห่างไกลความเจริญ ทั้งในเรื่องของอาหารการกินการทำมาหากินและการประกอบอาชีพ ดังนั้นเรื่องของน้ำการรุกล้ำพื้นที่ป่าชีวิตความเป็นอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบสาธารณสุขการศึกษา และเนื่องในโอกาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษาหกรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ ถือเป็นโอกาสดีที่พวกเราในฐานะพสกนิกรชาวไทย จะได้ร่วมกันเฉลิมฉลองปีมหามงคล ด้วยการน้อมนำโครงการพระราชดำริต่างๆ ที่เกี่ยวกับดินน้ำป่าคน มาบรรจุในโครงการที่ได้ทำขึ้นมา โดยรัฐบาลจะร่วมกับภาคเอกชน องค์กรต่างๆ มีการพูดคุยกันและคัดเลือกกว่า หกร้อย โครงการ มาเป็น สิบ โครงการหลัก แต่ทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่า หกร้อย โครงการลดเหลือ สิบ โครงการ อีก ห้าร้อย กว่าโครงการก็ยังทำอยู่ เพียงแต่ได้คัดเลือกโครงการ สิบ โครงการหลักที่เกี่ยวข้องกับป่าน้ำคน ส่วนโครงการยกระดับสวนสาธารณะบึงหนองบอนและโครงการ Pocket Park เจ็ดสิบสอง แห่ง ซึ่งอยู่ติดกับสวนหลวงรเก้า มีพื้นที่หลายร้อยไร่ รัฐบาลได้ลงไปสำรวจมาแล้ว อยากพัฒนาให้เป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่แห่งหนึ่ง เนื่องจากพบว่ามีต้นไม้และสระน้ำขนาดใหญ่ ที่สามารถพัฒนาให้เป็นศูนย์สุขภาพได้ เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจของพี่น้องประชาชน ถือเป็น park ใหญ่ที่ใหญ่ที่สุดใน เจ็ดสิบสอง park ที่จะทำขึ้น แต่บาง park พื้นที่อาจมีเพียงหนึ่งไร่ หรือเพียงสองงาน โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีความแออัดสูง การมีพื้นที่เหล่านี้ให้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของคนกรุง ที่ปัจจุบันที่อยู่อาศัยค่อนข้างคับแคบ ก็จะช่วยผ่อนคลาย มีสวนสาธารณะเล็กๆ หรือมีสนามกีฬาเล็กๆ เพื่อให้เด็กเยาวชน และประชาชนได้ออกกำลังกายครับ
นอกจากนี้นะคะ นายกรัฐมนตรีได้พูดคุยถึงโครงการ เจ็ดสิบสอง ล้านต้น พลิกฟื้นผืนป่าว่าสภาพแวดล้อมเป็นเรื่องสำคัญ สัปดาห์ที่ผ่านมามีการแจกต้นกล้าแก่หน่วยงานต่างๆ นำไปปลูกในทุกจังหวัดของประเทศไทย ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าบางพื้นที่มีการทำไร่เลื่อนลอย รัฐบาลพยายามที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ ควบคู่ไปกับเรื่องการทำมาหากิน แม้จะมีการตัดไม้ทำลายป่า แต่ก็ต้องมีการปลูกทดแทน เพื่อให้ระบบนิเวศมีความสมดุล ซึ่งการพัฒนาหรือปรับปรุงสวนสาธารณะ หรือแม้กระทั่งการปลูกป่า นอกจากประชาชนจะได้ประโยชน์ ระบบนิเวศสมบูรณ์แล้ว ยังเป็นการรักษาหน้าดินทำให้ฝนตกตามฤดูกาล ก่อให้เกิดแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ และอีกหลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นมิติของการดูแลสภาพแวดล้อม หรือเรื่องของเศรษฐกิจ ซึ่งจะเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนค่ะ